เจ้า"มอม"ไม่สบายครับ ไม่รู้เป็นไร กินข้าวไม่ได้มาหลายวันแล้ว ต้องมาอยู่แช่น้ำอยู่อย่างนี้ เรียกขึ้นมาก็ไม่ขึ้น น่าสงสารนะ จะรอดหรือเปล่า เอายาให้กินก็ไม่กิน มอม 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 ขึ้นมาเร็ว จะไปฉีดยาเร็ว เรียกไม่หันเลย เป็นอะไร กินอะไรเข้าไป น่าสงสารมากครับ โอ้โห จากหมาที่เคยดื้อ กลายเป็นเรียกไงก็ไม่ยอมนั่น แสดงว่าร้อนจัด ไม่รู้จะทำยังไงนะครับตอนเนี้ย แช่น้ำอยู่อย่างเดียวเลยฮะ มอม เป็นไงลูก หันมา เรียกก็หันมาเร็ว เดี๋ยวแล้วก็